สรุปผลการดำเนินโครงการพัฒนาองค์กรพชเชียงรายเคลียร์พลัสนะครับโรงเรียนป่าเป้าเรานะครับได้ใช้หลักการของเวียงป่าเป้าแคร์นะครับหรือว่าดูแลกันนะครับ W Work การวางแผนให้สอดคล้องกับนโยบายเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน P Process เป็นการทำงานตามลำดับขั้นตอนเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ P Party สมาชิกทุกคนจะมีเป้าหมายในการทำงานร่วมกัน ในส่วนของ Care นะครับ จะสอดคล้องกับภารกิจงานของกรมการพัฒนาชุมชนห้าบวกหนึ่งนะครับ C Care จะเป็นการเอาใจใส่ดูแลนะครับ A Area นะครับ จะเป็นในเรื่องของการสร้างความมั่นคงด้านอาหาร การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ โคกหนองนาโมเดลนะครับ R Recheck จะเป็นการขับเคลื่อนสารสนเทศเพื่อการพัฒนาชุมชนนะครับ และและ E Economic การส่งเสริมและยกระดับภูมิปัญญาด้วยแนวคิดสร้างสรรค์ Creative โอ ท็อป และการขับเคลื่อนหมู่บ้านทุนชุมชน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากและแก้ไขปัญหายาเสพติด
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงป่าเป้า ให้การต้อนรับนายสุรศักดิ์ อักษรกุล อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ลงพื้นที่ติดตามการขับเคลื่อนเครื่องเคลือบเวียงกาหลงสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ โดยมีนายพงษ์ศักดิ์ เพชรคงแก้ว นายอำเภอเวียงป่าเป้า และนางสาวทัศนาพร จันดง พัฒนาการอำเภอ นำเยี่ยมชมงานหัตถกรรมของผู้ประกอบการ คุณทัน ทิจิตตัง เพื่อหารือและยกระดับผลิตภัณฑ์สู่สากล มุ่งเน้นการต่อยอดภูมิปัญญา สีเขียวมรกต อัตลักษณ์หนึ่งเดียวของเวียงกาหลงให้เป็นสินค้าพรีเมียมและแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้เศรษฐกิจฐานรากมั่นคงและยั่งยืน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงป่าเป้า ขับเคลื่อนพลังแผ่นดิน ณ บ้านทุ่งห้าเหนือ หมู่ สิบสอง จัดพิธีอัญเชิญเงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายสัพพนา อินตะ ปลัดอาวุโส และนางสาวทัศนาพร จันดง พัฒนาการอำเภอเวียงป่าเป้า นำพลังมวลชนเดินขบวนเทิดพระเกียรติอย่างพร้อมเพรียงเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ภายในงานได้จัดพิธีมอบเงินขวัญถุงพระราชทานเพื่อเป็นทุนศักดิ์สิทธิ์ศูนย์รวมจิตใจในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด พร้อมนำชาวบ้านกล่าวคำปฏิญาณและประกาศเจตนารมณ์ ร่วมแรงทุกคนชุมชนเข้มแข็ง สะท้อนพลังความสามัคคีในการสร้างเกราะป้องกันยาเสพติดในชุมชน ปรับเปลี่ยนดีชีวีมีสุข เริ่มต้นที่ผู้นำทำก่อนเพื่อเป็นแบบอย่าง เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา นายพงษ์ศักดิ์ เพชรคงแก้ว นายอำเภอเวียงป่าเป้า เปิดบ้านพักคิกออฟกิจกรรมปลูกผักสวนครัว สานต่อแนวพระราชดำริ สู่ความมั่นคงทางอาหาร ภายใต้แนวคิด Change for ห้า จี สร้างคุณภาพที่ดี ควบคู่ความมั่นคงทางอาหาร นำทีมโดยนางสาวทัศนาภรณ์ จันดง พัฒนาการอำเภอ พร้อมภาคีเครือข่าย ร่วมใจขยายผลสู่ชุมชนเพื่อลดรายจ่ายและสร้างความพอเพียงอย่างยั่งยืน เวียงป่าเป้า มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
ครับวันนี้พัฒนากรจะมาชวนชาวบ้านทำกิจกรรมสันทนาการนะครับ เกมนี้ชื่อเกมว่ากะหล่ำปลีครับ โดยที่ข้างในจะเขียนคำสั่งไว้ในระหว่างที่ส่งต่อกะหล่ำปลีไปแล้วก็เพลงอยู่ที่ใครแล้วก็แกะกะหล่ำปลีมาเจอคำสั่งไหนก็ต้องไปทำคำสั่งนั้นครับอ่ามาครับเริ่มเลยนะครับ
ว่าจะรู้ว่าเป็นคุณสองโอ้มั่นใจกะ
อ่าครับได้ทุกคำสั่งไหมครับ
เย้
แนะนำตัวพร้อมเต้นท่าประจำ
เย้
เย้โอเคแนะนำตัวครับพร้อมท่าครับ
สวัสดีครับผมชื่อไผ่ชอบทำท่า E M D ชอบทำท่า E M D ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับอ่าเริ่มรอบที่สองเลยครับส่งต่อได้เลยครับ
คุณรู้ตัว ใจรักเมามัวคิดว่าตัว
อ่า เพลงต่อไปครับคำสั่งต่อมาคือ
ชวนหนึ่งคน มาเต้นด้วยกัน
โอ้จะชวนใครครับชวนใคร
ขอชวนทั้งหมดเลยครับออกมาเต้นด้วยกัน
อ่าทุกคนครับเชิญครับ
รอยยิ้มมีโน ใส่ยั่วชายลุ่มหลง งามแท้